ขุดบนที่นอนแม่แล้วก็ลงไปนอนในถ้ำ <laughs> อ่าอ่านอนนอนนอนทำหน้างอ สบายเลยใช่ไหม เย็นสบายเลยใช่ป่ะ โชว์แขวให้พี่ๆดูหน่อยดิ โชว์แขวโชว์แขวโชว์แขวเดี๋ยวแม่ขยับหน่อย โชว์แขวน้องหน่อยค่ะ โอ้ยพิมพ์มากดูดิ หน้าพิมพ์มาก ตอนนี้คือ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ใกล้ได้เวลาลงไปกินข้าวเย็นแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่หิวอะป่ะ เพราะว่าหนูเพิ่งกินข้าว ข้าวเช้าไปเมื่อตอนกี่โมงเอง ตอนสิบเอ็ดโมงใกล้ๆเที่ยง ใช่ปะ หนูไม่หิวหรอกนะ นะ <laughs> โอ้ย อ่ะนอนไปนอนไปแม่ไม่กวนแล้วแม่ไม่กวนละ ขออีกทีนึงนะ ขออีกทีนึงนะ ขอส่องแขวอีกทีนึงนะ ส่องแขวอีกทีนะ เงี้ยว มันเป็นยังไง อันนี้คือกลับมาจากกินข้าวนะคะ ขึ้นมาส่งป๋าขึ้นมาส่งนี่ ดูมันพัง แม่จัดห้องไว้เพื่ออะไร ฮะ จะจัดห้องเพื่ออะไรเนี่ย ดู เออ เออ อีตัวแสบ พังเข้าไป อ้าวโยนให้ ฮาน่าทุยเซะ โดนอีกเปล่า อ่ะงั้นเล่นไปนะ ไม่ให้โยนแล้วแม่ไม่ยุ่งแล้วนะ